ทำ overnight oats ไว้กินตอนเช้า ตอนเช้านะคะ ต้องทานอาหารเช้า เพื่อให้เป็นอาหารสมองนะ สูตรในวันนี้เราจะมาสอนทำนะคะ แบบง่ายๆเลย เราจะใส่ข้าวโอ๊ตเต็มเมล็ดลงไปนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นนมวอลนัทนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกนมที่เพื่อนๆดื่มได้เลยนะ อย่างเช่นถ้าไม่แพ้นมวัวก็ดื่มนมวัวก็ได้ หรือว่าชอบนมโอ๊ตนมอะไรเงี้ยที่ตัวเองดื่มได้เอามาใส่ได้เลยนะ เราก็จะใส่ข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็นมลงไปนะคะ แล้วก็จะเพิ่มความหวานด้วยน้ำผึ้งสักนิดนึงนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ใส่เยอะนะ ใส่ให้มันแบบพอหวานๆนิดนึงอะนะ แล้วก็จะปิดฝานะคะ แล้วแช่ไว้ประมาณ1คืนนะคะ คือแช่ไว้ตอนจะนอนอะตื่นเช้ามาก็คือกินได้เลยนะคะ นี่เราก็จะราดน้ำผึ้งไปแบบนี้เลยนะคะ เราใช้เป็นน้ำผึ้งป่านะ หรือถ้าใครไม่ชอบหวานเนี่ยไม่ใส่น้ำผึ้งก็ได้นะ ก็จะดีเลย แต่เราอยากให้มันมีความหวานนิดๆ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยนะ เราจะไปใส่ท็อปปิ้งผลไม้ที่มันมีรสเปรี้ยว ก็เลยคิดว่าใส่น้ำผึ้งสักนิดดีกว่า ให้มันตัดกันนะ จากนั้นใส่ส่วนผสมเสร็จแล้วเนี่ยก็คนๆแบบนี้นะคะคุณ แล้วคุณก็ปิดฝานะคะ คนให้เข้ากันก่อน แล้วก็ค่อยปิดฝา แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะ เตรียมไว้ตอนกลางคืนแป๊บเดียวเอง ตอนเช้ามาเนี่ยนะ ได้กิน overnight oats เนี่ย คืออยู่ท้องมากๆเลยนะคะ อีกอย่างเขาก็จะช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยนะ เช้าแล้วไวเหมือนโกหกเลย <laughs> เราก็จะแต่งหน้านะคะด้วย cacao nib นะ จริงๆการที่จะท็อปปิ้งหน้าข้าวโอ๊ตเนี่ยนะคะ ก็สามารถเลือกตามที่เราชอบได้เลยนะ แต่วันนี้เราจะพามาทำให้มันดูแบบมีสีสันน่ากินน่ากินหน่อยนะ ก็จะใส่ cacao nib ลงไปนะคะ ประมาณ 3 ช้อน ก็คือโรยๆโรยๆให้มันมีสีสันนั่นแหละนะ จะใส่เมล็ดเจียด้วยก็ได้นะ ใส่ตอนที่แช่ไว้ตอนกลางคืนก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาทำสูตรที่ใส่เมล็ดเจียให้ดูแล้วกันนะ วันนี้ก็เอาสูตรนี้ไปก่อนนะ จากนั้นเราก็จะท็อปปิ้งด้วยแคนเบอร์รี่อบแห้งนะคะ อันนี้ก็จะมีให้ รสชาติจะเป็นผลไม้ที่ให้รสชาติเปรี้ยวๆนิดนึงนะ เราก็จะใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ เรากินเมนูนี้ตอนเช้าเรารู้สึกแบบ <laughs> อิ่มมากเลยนะ ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าอิ่ม ใช้ช้อนก็คือไม่สะใจใช้มือแล้วกันนะ <laughs> ก็ใช้มือจ้วงลงไปจ้า แล้วก็เรียงเรียงโรยๆให้มันเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะตกแต่งให้มันสลับสีกันให้มันดูน่าทานนั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะใส่บลูเบอร์รี่นะคะ ใส่ไปค่ะ ประมาณ 7-8 ลูก สำลีก็จะวางให้มันสลับกันนะคะ เป็นสีน้ำตาล สีแดง สีม่วงแบบนี้นะ ก็แต่งให้มันสลับกันนะมันก็จะได้ดูน่ากินนะคะ จริงๆการทำอาหารนี่มันก็เป็น เหมือนศิลปะชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะคะ <laughs> แล้วก็เราจะใส่ส้มนะคะ อันนี้จะเป็นส้มที่มันปอกเปลือกแล้วนะ ปอกเยื่อมันออกไปแล้วด้วยนะ จริงๆถ้าใส่แบบเยื่อเนี่ยก็จะดีเลยนะ มันจะเพิ่มกากใย แต่ว่าเรามีแค่แบบนี้เราก็เลยเอาแบบนี้มาใส่นะ เราก็เรียงส้มไปนะคะ นี่ส้มมันก็จะไปตัดกับสีม่วงไง เห็นไหมมันก็จะดูสวยงาม ก็เรียงส้มลงไปนะคะ ให้ดูสวยงาม เราอ่ะมี overnight oats หลายหน้าเลยนะ ที่อยากจะทำให้ดูเพื่อนๆอ่ะกดติดตามไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาแชร์ให้ดูหลายๆอัน เรากินหลายๆสูตรเลยแหละ แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่นะคะ ที่หั่นเป็นรูปหัวใจเป็นไง เพิ่มความน่ากิน เพิ่มความกิ๊บเก๋ทำหกไปละ1กลุ่ม แต่ไม่เป็นไรนะ ทำกินเอง <laughs> ก็จะเรียงสตรอเบอรี่ลงไปแบบนี้นะคะ มันก็จะไปตัดกับสีส้มแบบนี้ ก็จะทำให้ดูน่ากินนะ หรือว่าจะโรยเพิ่ม โรยเมล็ดเจียเพิ่มด้วยก็ได้นะ แต่ว่าเราไม่โรยเราจะกินแบบนี้เลยนะคะ แค่นี้ก็จะได้ overnight oats พร้อมทานแล้วล่ะค่ะ เป็นไงคะ น่าทานไหม มื้อเช้าง่ายๆ ดื่มกับกาแฟดำเนี่ยนะ ฟินอยู่ท้องนานเลยล่ะค่ะ กดติดตามเราหน่อยนะ ขอบคุณค่ะ